เวลาเราไปกินข้าวมันไก่สิงคโปร์อะค่ะ เราจะชอบสั่งตับแยกตลอดเลย เพราะว่ามันเนื้อนุ่มน่าทานแล้วก็จุยซี่มาก ไหนๆก็ชอบกินแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยอยากลองทำเองดูบ้างค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราจะเอาตับไก่นะคะ มาล้างทำความสะอาดกับเกลือนะคะ จากนั้นนะคะก็มาเตรียมการต้มตับกันค่ะ เราจะใส่ซุปก้อนลงไปตามด้วยใบเตยนะคะ รอจนกว่าน้ำจะเดือดปุดๆนะคะ จากนั้นเบาไฟให้อ่อนที่สุดเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่ตัวตับไก่ลงไปนะคะ จับเวลา 20 นาทีค่ะ 10 นาทีแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะพลิกตับไก่ก่อนนะคะ เพื่อให้มันสุกให้ทั่วกันค่ะ เมื่อครบเวลา 20 นาทีแล้วก็ปิดเตาค่ะ แล้วก็นำมาแช่ในน้ำเย็นนะคะ โดยเราจะแช่เอาไว้ 10 นาทีนะคะ สำหรับน้ำราดไก่นะคะ เราจะขึ้นสูตรให้ตามนี้เลยค่ะ ซีอิ๊วที่ใช้จะเป็นซีอิ๊วแบบนึ่งปลานะคะ เป็นขวดสีเขียวๆอะ จะเป็นของประเทศจีนนะคะ ลอง search หาดู เนี่ยแล้วตอนแบบผ่าตับไก่ออกมา ก็คือจะเป็นเนื้อสีชมพูสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ที่เห็นแบบนี้คือสุกแล้วนะคะ แล้วก็ดิฉันก็กินเสร็จไปเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ ร่างกายก็ยังปกติดี ส่วนข้างๆซื้อของร้านดังในจังหวัดมาค่ะ 90 บาท